สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน สบายดีสวัสดีนะจ๊ะช่วงเที่ยงเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้จะพาพี่น้อง นั่งรถเมล์เนาะอยู่พระรามสองไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะทุกคน ถ้าเว้าบ่ผิดเนาะมื้อนี้ก็อากาศเป็นใจพี่น้องเอ้ยร้อนอยู่แต่ว่าบ่มีแดดปานใดเนาะก็ถือว่าโอเค มื้อนี้ก็สิพานั่งรถเมล์เที่ยวพี่น้องเอ้ย นี่คันนี้เราโบกไม่ทันนะคะ นั่งอยู่หน้าเซ็นทรัลพระรามสองเนาะพี่น้อง นั่งรถเมล์สายหนึ่งสี่ศูนย์ไปเที่ยวนำกันเด้อสิเป็นแนวใดก็ติดตามเบิ่งนำกันเนาะ ตอนนี้รถเมล์ก็มาแล้วพี่น้อง ไปไปนำกันพี่น้องไปเที่ยวนำกัน รถแอร์เด้อจ้ะพี่น้อง รถเมล์สายหนึ่งสี่ศูนย์เนาะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาในรถแล้ว คนก็บ่ค่อยหลายพี่น้อง รู้สึกว่าโล่งๆเด้อจ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวเราสิจ่ายตังก่อน นี่จ้ะพี่น้องค่ารถเครื่อง อ่า ค่ารถเนาะ ยี่สิบเจ็ดบาท เป็นรถเมล์เนาะพี่น้องเนาะ สายหนึ่งสี่ศูนย์ เป็นรถแอร์อีกเด้อจ้ะพี่น้อง บอกเลยว่านั่งแล้วก็เย็นสบายนะคะ บ่ร้อนอีกพี่น้องเอ้ย หนาวซ้ำ รถนี่ก็น่าสิออกยังบ่ทันละเหิงพี่น้อง เพราะว่ารถก็ยังใหม่อยู่เนาะจ้ะ เราไปช่วงเที่ยงพี่น้อง คนก็บ่ค่อยหลายเนาะจ้ะ คนน่าจะไปทำงานแต่ช่วงเช้าแล้วเนาะพี่น้อง ช่วงเที่ยงมาคนก็บ่หลาย ก็สบายพี่น้องเอ้ย ชิลๆ นั่ง อั่น ไปนำกันเด้อพี่น้อง แล้วก็ไปเบิ่ง อั่น ความเจริญของประเทศไทยนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นพัฒนาบ่หยุดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็เฮ็ดทางด่วน เดี๋ยวก็เฮ็ดไฟฟ้า อ่า รถไฟฟ้าใต้ดิน เดี๋ยวก็เฮ็ดรถไฟฟ้า อ่า ลอยฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็เฮ็ด อั่น สะพานข้ามแม่น้ำหั้นนะพี่น้อง สะพานใหม่เนาะ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่หั้นแหละ สะออนประเทศเพิ่นพี่น้องเอ้ย พัฒนาบ่หยุดบ่ยั้งเนาะ บ่คือประเทศลาวเราบ่ค่อยมีอิหยัง ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ในรถเนาะจ้ะพี่น้อง ชิลชิลแรง หน้าอยากซีดเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเย็นเนาะ แอร์เพิ่นเย็นเดะ นี่ฮอดคิว ฮอดป้ายรถเนาะแม่พี่น้อง ฮอดป้ายรถเมล์ก็เพิ่นก็สิจอด ถ้ามีคนโบกเนาะ ถ้าบ่มีคนโบกเพิ่นก็บ่จอด แต่ละป้ายแต่ละสายก็ได้พี่น้องเอ้ย ข้อยนั่งไปฮอดอนุสาวรีย์เนาะพี่น้องเนาะ ราคาก็ยี่สิบเจ็ดบาท ถ้าบ่ฮอดพู้นก็น่าจะประมาณ ถ้าลงแถวใกล้ใกล้เนาะก็ประมาณยี่สิบบาท ยี่สิบกว่าบาทหั้นนะพี่น้อง ล่าสุดเนาะ ข้างทางอันนั้นน่ะ เพิ่นน่าสิเฮ็ดทางด่วนนั่นแหละจ้ะพี่น้อง แม่นแล้วทางด่วนเนาะ นี่รถ โอ้ รถเข็นขนเหล็ก หลายแรง รถก็บ่ติดปานใดดอกพี่น้อง ถือว่าบ่ติดปานใดเนาะ ส่ำนี้ก็พอ พอได้หั้นนะ พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าวิวสิสวยส่ำใดเนาะ ประเทศไทยพัฒนาบ่หยุดบ่ยั้งพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ โอ้ย เดี๋ยวก็เฮ็ดสะพาน เดี๋ยวก็เฮ็ดรถไฟฟ้าใต้ดิน เดี๋ยวก็เฮ็ดรถไฟฟ้าลอยฟ้าเนาะ สะออนประเทศเพิ่นพี่น้อง พัฒนาแบบเห็นบ่ ก่อสร้างตลอดเลยพู้ ข้างทุ่งข้างทาง อันนี้น่าสิเป็นเสาทางด่วนหั้นแหละจ้ะพี่น้อง โอ้ สุดยอด เพิ่นมีงบหลายเนาะจ้ะพี่น้อง อยู่ประเทศไทยเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่เนาะ แบบว่าพัฒนาบ่หยุดเนาะพี่น้อง พัฒนาตลอดเลย แบบว่ามีการก่อสร้างเรื่อยเรื่อยนะ บ่ว่าเส้นทาง อ่า มีแบบหลายหลายเส้นทางหั้นแหละ เพิ่นก็มีแต่การแบบพัฒนาหั้นแหละ ตอนนี้เราก็กำลังสิ อ่า เข้าทางด่วนเนาะจ้ะพี่น้อง ขึ้นทางด่วนเนาะ ทางด่วนพระรามสอง สิขึ้น ขึ้นสะพานทางด่วนพระรามสอง ข้ามไปฝั่งประตูน้ำเนาะพี่น้อง ระหว่างทางบอกเลยว่ามีแต่การก่อสร้างเนาะพี่น้อง เห็นบ่เสาค่ะ เสาทางด่วน แล้วก็น่าสิเป็นเสารถไฟฟ้ามหานครแหน่พี่น้องเอ้ย เนาะ เห็นบ่ ตอนนี้เราอยู่ทางด่วนเนาะจ้ะพี่น้อง นั่งรถเมล์แบบชิลแรงพี่น้องเอ้ย อากาศก็ดีอีกมื้อนี้นะ บอกเลยว่านั่งไปแล้วก็เห็นความเจริญของประเทศไทยไปนำกันเนาะพี่น้อง โอ้ย สะออนเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นสร้างตึกสร้างอิหยังคือกันได้เดะ รู้สึกว่าปีหนึ่งปีปลายขึ้นเรียบร้อย บ่ว่าสิเป็นตึกร้อยชั้นพันชั้นก็ตาม เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นกำลัง อั่น สิเฮ็ดสะพานอันนี้นะพี่น้องเอ้ย นี่สะพานแขวนเนาะพี่น้อง นี่สะพานอันนี้แหละ นี่ ข้อยก็บ่เคยเห็นดอกพี่น้องเอ้ย เราก็ผ่านนี่แหละ เก่งอีหลีพี่น้อง เส้นใหญ่ใหญ่ได้แหละ นี่ อันนั้นน่าสิเป็นสะพานใหม่เนาะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดบ่ทันได้แล้ว โอ้ พี่น้องสังเกตเบิ่ง อลังการงานสร้างแรง งานแบบ โอ้ย งานใหญ่น่ะ คนเฮ็ดก็เก่งอีก งบก็คือสิบ่ให้เว้าแหล้วเนาะพี่น้อง งบก็คือสิมหาศาลในสะพานอันนี้ นี่สร้างบ่ทันได้แล้วพี่น้อง ข้อยก็บ่รู้ชื่อเด้อจ้า ไผรู้ก็คอมเมนต์บอกแหน่เนาะ แต่ว่ารู้แต่ว่าพระรามสองพี่น้อง บ่รู้เว้าถูกหรือบ่เนาะ สะพานตัวนี้นะพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดบ่ทันได้แล้ว ตัวฝั่งพู้นเดะแหละ ฝั่งขวามือนั่นแหละจ้ะพี่น้อง โอ้ย เราก็ชมวิวประเทศไทยไปสิคะทุกคน รออะไรล่ะคะ บ้านเราไม่มีแบบนี้นะคะทุกคน มีแต่ประเทศไทยนะคะ เห็นบ่ คนลาวเขาจึงอยากมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยก็ญ้อนแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง ประเทศไทยเพิ่นเจริญเนาะ มีตึก มีทางลงทางด่วน มีรถไฟฟงไฟฟ้า อยู่บ้านข้อยน่ะบ่มีเด้อ เห็นบ่ ตึกอิหยังอันนั้นสี่อัน คือคอห่านนี่ ข้อยก็บ่เคยเห็นดอกจ้า ครั้งแรก ไผรู้คอมเมนต์บอกแหน่เด้อ เห็นบ่ตึกอิหยังอันนั้นน่ะพี่น้อง มีแต่นั่งรถผ่านแต่ว่าบ่รู้ชื่อตึกเนาะ อืม ไปนำกันทุกคน เบิ่งกันไปยาวยาว อั่น นั่งรถไปฮอด อนุสาวรีย์นะพี่น้อง เวลาน่ะบอกไว้ก่อนเนาะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงพี่น้องเอ้ย คันรถติดก็ชั่วโมงปลายปลาย อันนั้นเป็นตึกสูงสูงน่ะแม่นตึกประตูน้ำ อั่น เขาเจ้าเอิ้นตึกใบหยกตั่วพี่น้อง เห็นหัวเมื่อกี้นี้เนาะ อันนี้ก็ตึกอิหยังฉันก็บ่จื่อ ฉันไม่รู้ ฉันผ่านเฉยๆนะคะทุกคน อยู่แถวประตูน้ำเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็พานั่งรถเมล์เที่ยวเนาะพี่น้อง คุ้มอยู่เดะ ค่ารถเมล์ก็ยี่สิบเจ็ดบาทเองพี่น้องเอ้ย อันนี้อยู่ประตูน้ำเนาะ ร้านข้าวมันไก่คนหลายหลายพี่น้องร้านนั้นน่ะ บ่รู้ว่าเพิ่นมีดีอะไร แต่ว่าลูกค้าเพิ่นหลายเนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ที่สี่แยกประตูน้ำนะคะทุกคน อ่า รถก็หลายพี่น้องเอ้ย คนก็หลายเนาะ อึกกระทึกนึกนอง เพราะว่าประเทศไทยเพิ่นเป็นประเทศที่ใหญ่นะพี่น้อง คนก็มาอยู่มาอาศัยหลายเนาะ มาหลิ้นมาเที่ยวมาเฮ็ดงานมาทำธุรกิจ หลายหลายอันหลายคนหลายเฮ็ดหั้นแหละพี่น้อง ตอนนี้เราก็ถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วนะคะทุกคน บอกเลยว่าดีใจมากเลยค่ะ ตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพก็บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้อง ครั้งนี้เป็นครั้งแรก บ่แม่นว่าอั่นบ่เคยเห็นดอกพี่น้อง อั่น บ่ได้มาอยู่ใกล้แบบนี้นะ ส่วนหลายก็มีแต่แบบว่าเห็นในโทรศัพท์แล้วก็นั่งรถผ่านเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เรามายืน ยืนเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราบ่เคยได้มาใกล้ขนาดนี้หั้นนะ เราก็มายืนเบิ่ง อ่า ทางนั้นก็เป็นตลาดนัดเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นสิขายของกิน เสื้อผงเสื้อผ้าประมาณนี้แหละจ้ะ รู้สึกดีใจแรงอีหลีพี่น้องมื้อนี้นะ เพราะว่ามา กรุงเทพ มาอยู่ประเทศไทยนะสิบกว่าปี บ่เคยได้มาอยู่จุดนี้พี่น้อง ส่วนหลายก็มีแต่เห็นตามคลิป เห็นตาม อ่า ทีวีเนาะ เห็นตามโทรศัพท์นั่นแหละ แล้วก็ตัวเองก็เคยผ่านอยู่ แต่ว่าบ่ได้มาสัมผัสใกล้ๆแบบนี้หั้นนะพี่น้อง รู้สึกดีใจแรงพี่น้องเอ้ย ฮะ มีรถไฟฟ้าอีก ทุกคนเห็นบ่ อยู่เทิงๆพู้น อันนี้เป็นบันไดเลื่อนเนาะ ขึ้นไปชั้นสอง เราก็สิยืนชมอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปนำกันเนาะพี่น้อง ว่าเพิ่นสวยงามส่ำใด เป็นใจกลางของกรุงเทพบ่ อยู่หม้องนี้ข้อยก็บ่แน่ใจพี่น้อง แต่ก็รู้สึกดีใจหลายพี่น้องเอ้ย ที่ได้มาในมื้อนี้เนาะ อุตส่าห์นั่งรถเมล์ นั่งรถเมล์มาในราคาตั้งว่ายี่สิบเจ็ดบาท ฉันดีใจเห็นบ่พี่น้องรถไฟฟ้านี่ ตอนนี้นางหน้าอยากสีดำๆเด้อพี่น้อง น่าสิเป็นนำกล้องโทรศัพท์หั้นแหละ ตัวจริงฉันก็ขาวอยู่นะจ๊ะ คนก็บ่หลายปานใดจ้ะพี่น้อง ก็เรื่อยๆเนาะ แต่ว่ารถหลายเด้อพี่น้อง มื้อนี้เราแนมลงไปรู้สึกว่ารถติดหลายแรงอีหลีช่วงบ่ายเนาะพี่น้อง เพราะว่าเราออกอยู่หั้นเที่ยงมาฮอดนี้ก็บ่ายแล้ว ก็สิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง เรามาฮอดนี้เราก็บ่ได้อันนั้นดอกพี่น้อง เราก็ย่างเลาะตลาดเนาะพี่น้อง แล้วก็ซื้อหมี่ผัดกินซาวบาทพี่น้องเอ้ย แล้วก็ซื้อน้ำแก้วหนึ่ง ยืนงงอยู่นี่ประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้องเอ้ย น้อ นี่น้อ นี่น้อ นี่น้อพี่น้อง อันนี้หนอมันคือ